หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมออนไลน์มากมาย เราขอแนะนำ OverTopup นะครับผมสำหรับสาวก FC 24 นะผมบอกได้เลยว่าเติมเกมกับที่นี่นั้นปลอดภัยรวดเร็วและแอดมินบริการดีนะครับนอกจากนี้นั้นเขายังมีทางด้านของแคมเปญพิเศษนะผมฟาดแข่งในทุกรูปแบบนะผมมีส่วนลดต่างๆ มากมายครับผม หากสนใจลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปเลยครับผม โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็สู่รายการ G four U นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม eSport fc 24 Player Career Mode ซีซั่นที่ สาม กันใน part ที่ 8 กับทางด้านของ เนโรและก็เรนจังนะครับผม โดยวันนี้เปิดมาครับผมเราจะมาอยู่กันในนัดที่ สอง ของศึกยูโรปาลีกรอบ สิบหกทีมสุดท้ายระหว่าง Sporting Lisbon และ Juventus ครับผม หลังจากที่นัดแรกเนี่ย Juventus เอาชนะไปได้ก่อน สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับอ้าวได้อีกแล้วนะครับผมทางด้านของเนโรแล้วก็ยูดูวะเรนนะครับผมกับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ก็เท่ากับว่าทุกๆเดือน <laughs> ในฤดูกาลนี้เรนจังกับเนโรเก็บเรียบมาหมดเลยนะครับ เอาละไม่เป็นการเสียเวลาครับผมวันนี้เราจะมาอยู่กันที่สนามจูเวนตุสสเตเดียมนะฮะมาดูกันดีกว่าว่าจูเวนตุสจะผ่านไปสู่รอบต่อไปได้สำเร็จหรือเปล่าในการเจอกับ Sporting Lisbon นะครับเซฟผู้เล่นตัวจริงก็ตามที่เห็นเลยนะฮะไม่มีการเปลี่ยนเลย ดูเหมือนเบรแมร์จะไม่ได้กลับไปเป็นตัวจริงด้วยนะเขาใช้กตินะ เราก็ไม่เข้าใจทางด้านของอเลกรีเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผู้ตัดสินชื่อว่าอูเฟมิโอลาฟรานชีนะครับไปดูเกมกันเลย เอาละครับผมมาดูเกมการแข่งขันกันในศึกยูโรปาลีกนัดที่ สอง นะครับผมวันนี้จะเล่นกันที่จูเวนตุสสเตเดียมนะทางด้านของจูเว่ครับผมจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Sporting Lisbon นะครับ ก็ต้องบอกไปว่าจากนัดแรกเนี่ยถึงแม้ว่าจูเวนตุสจะชนะมาได้นะครับผมแต่ว่าลิสบอนมันไม่ธรรมดาเลยครับ มันโหดมากเลยนะ นี่ไงแต่ว่าเนโรบอกไม่หวั่นแม้วันมามาดไปแล้วครับผมเจาะด้านข้างอุ้ยโดนจิ้มหลังไว้โดยคูเลคราริสนะครับผม นิดเดียว
Dominated the midfield area.
คอร์คิกเปิด มาอุ้ยพักอกได้สวยครับทางด้านของเนโรพลิกเข้าซ้ายยิงเต็มตีนอย่างนี้ก็หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
They surely can't let this slip today.
อยากได้ประตูขอให้บอกขอให้นึกถึง เดี๋ยวจัดให้ เต็มเต็มข้อแบบนี้ก็ไม่เหลือฮะ หรือว่าใช้กันดีกว่าครับผมจังหวะ hyper motion นะ นี่พักอกไว้
Danger area.
แต่งเข้าซ้าย
Question the defending here.
โอ้โหเต็มข้อนี่แบบนี้
Don't react quickly
หมดสิทธิ์เซฟไปเลยครับแบบนี้ นาซินโยให้มาที่ฮุมัน
Hidemasa Morita.
โมริตะนี่คนบ้านเดียวกันกับทางด้านของเรนจังกับเนโรนะทรินเขาให้มาฮุมันยิงนี่แหละ
Attempted. Oh, good save.
การต่อบอลที่แบบเหนื่อยๆเอื่อยๆแต่แม่งน่ากลัว
Trying to pick out his
ฟาบิโอทรินเขาได้โคกลูกนี้ โอ้โหเต็มเต็มนะแต่
Oh, great header.
ว่า
Smart stop, though.
เชสนี่ super save อีกรอบอะทรินเขาเปิดมาโคกอีกทีก็ยังเซฟโดยเชสนี่ฮะโอ้วันนี้องค์ลง บอกเลยว่าวันไหนถ้าเชสนี่องค์ลงยิงใส่จูเวนตุสยากนะฮะโอ้โหลูกนี้โขก เวอาร์นี่แม่งยืนตรงนี้ไม่ได้หรอก corner อีกรอบนึง ได้โคกอุ้ยแต่ว่าขอเคลียร์ได้แล้วครับผมจูชบิลลิงแฮมให้มาโอ้โหและถูกตัวครับทางด้านของเรนกับเนโรไปแล้วครับผมจังหวะนี้หลอกมาสวยมากใช้ความไวเป็นเรื่องของปีศาจกระชากขึ้นมาลูกนี้ยิงและเรียบร้อยครับผมเสาแรกอะ ไม่เอาแล้วเสาสองอะ <laughs> แม่งยิงเบี่ยงเสาสองที่ไรโดนเซฟทุกทีครับแต่ว่าถ้าเรากดด้วยหลังเท้าเข้าเสาแรกเนี่ยส่วนใหญ่ประตูมักจะรับไม่ทันนะฮะ ดูครับโอ้โหความแข็งแกร่งของร่างกายเนโรนี่แม่งไม่ยอมใครอยู่แล้วครับ ไม่มีหรอกครับฟุตบอลเป็นทีมอะเนโรนี่แม่งคือเหมาะกับการอยู่จูเวนตุสนะเพราะว่ามันไม่มีคนให้เราเล่นเป็นทีมด้วยได้นะฮะด้านหน้าก็ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวแหละ โมริตะ โมริตะอุ๊ยทะลุเข้าช่องมาที่บร็อบบี้ไอตัวเนี้ยน่ากลัวยิงติดเซฟทางด้านของเชสนี่ฮะบร็อบบี้นี่ตรงนี้โหดมากเลยนะแบบว่าทั้งไวทั้งแข็ง มาอีกแล้วครับบอลมาถึงโมริตะโมริตะจะพลิกอุ้ยตอกส้นมาสวยฟาบิโอตินเซายิงมาติดเชสนี่ฮะ โอ้วันนี้ต้องบอกว่า นอกจากยูดิวะเรนกับเนโรแล้วเนี่ย ทางด้านของเชสนี่องลงมากๆครับโคตรเหนียวเลยอะหลายลูกเราจะโดนแล้วนะฮะหลังเรานี่คือรั่วมากๆเลยอะ corner อีกแล้ว corner แล้วเฮ้ยบร็อบบี้ครับ สอดตัวมาโขกได้ อุ้ยวันนี้เชสนี่เซฟผมว่าอู้จะสิบลูกอยู่แล้วนะฮะจูเวนตุสหลังมันรั่วแบบรั่วแบบซบเลยอะ โอ้ยนี่จูเว่หรือทีมอะไรวะเนี่ยมันโดนอัดไม่หยุดเลย ใจเย็นบร็อบบี้ยิงโอ้โหเชสนี่ครับงานชุกรัวๆบ้าจริง โอ้โหแม่งเลยจูเว่ครับคือแผงกลางด้วยการมันเล่นแบบเนี้ย คือเนี่ยโดนมีแต่โดนมีแต่โดนอย่างเดียวเลยอะ เปิดทิ้งอย่างนี้ก็หมดครึ่งแรกไปก่อนนะโอ้โหกรรมการเป่าช่วยนะฮะ คือต้องบอกว่าลอสลิสบอนเนี่ย คือประตูตามหลังแต่ว่าเกมไม่ได้เป็นรองเลยนะฮะเกมได้เปรียบจูเวนตุสมากๆนะนี่สอง man of the match ในวันนี้นั่งคุยกันเราเอาไงดีพี่ <laughs> แม่งยิงใส่มึงไม่หยุดเลยเนี่ยบ้าจริง ครึ่งหลังก็ยังคงเป็นลิสบอนที่โอ้โหเกมบุกใส่จูเวนตุสนะคะเนี่ยตินเซามาอีกแล้วครับให้มาโมริตะ คืนกลับมาที่ฮุมันฮุมันดึงเข้าซ้ายให้กลับมาตินเซาโมเรรา โมเรราคืนกลับหลังนาซินโยจะยิงไม่ได้ครับดูดูดูมันเคลียร์บอลกันกูละปวดหัวอาโดนซิวาให้มาเบลลิงแฮม ฝากต่อมาที่ยูดิวะเรน เรนฝากมาที่อากาดิอุสมิลิก ขวาสุดไปแล้วครับผมเออไปติมที่เวอาเวอาตอกส้นกลับมาจูดเบลลิงแฮมจูดเบลลิงแฮมให้กลับมาที่เนโรมาถึงแบร์นาโดซิวาครับผม โอ้โหคือต้องบอกว่าถ้าเป็นมวยเนี่ยมวยจูเวนตุสคือมวยแบบว่าออกหมัดน้อยมากครับตอนนี้หน้านี่แม่งช้ำไปหมดแล้วอะแต่ว่าออกแต่ละหมัดก็คือเป็นหมัดน็อกหมดเลยนะส่วนทางด้านของลิสบอนนี่คือหมัดแยบมาเป็นรัวๆแต่ว่าต่อยเท่าไหร่จูเวนตุสก็ไม่น็อกนะฮะ คือลูกเกมสู้ไม่ได้เลยต้องบอกตรงๆลูกเกมจูเว่บัดซบมาก โมริตะ โมริตะคืนกลับหลังมาเอริกไดเออร์ ถือว่าวันนี้อันจริงเอริกไดเออร์ก็เล่นดีอยู่นะเราเจาะค่อนข้างยากทางเขา บร็อบบี้ ขวาอู้ติดธนาเคียซ่า
Juventus doing well to regain possession.
บอลมาอากาดิอุสมิลิก ทางด้านของเนโรเอาไปได้นะเงี้ยเนโรไปเลยลูกเน โร
Well, using the space really well, but now can they push on?
เนโร เน โรลูกนี้ไขว้หลอกสวยครับผมแต่เข้าขวาซัดไปก็โอ้ย
Graham, he so badly wants that hat-trick, Stuart.
แม่งเอ้ย ยิงไม่ได้ลุ้นเลย ว่ะ
Well, that was the chance for the hat-trick, but the way he's playing, he's surely going to get it today.
มีการ เปลี่ยนตัวนะครับผมดาวินนูเย สมาแล้วคู่รักของฉัน <laughs> ลงมาแทนทางด้านของมีลิกนะฮะแม่งคู่จิ้นเฉยเลยบ้าเอ้ยปีทีมหน้าไม่ต้องย้ายตามกูได้เปรต บอลมาลูกนี้เอาแล้วครับมาถึงทางด้านเนโรฝากดาวินก่อน
Darwin Nunez.
ดาวินให้กลับมาเนโรซ้ายสุดมาที่ทางด้านของแบร์นาโดซิวาแบร์นาโดคืนกลับมาที่เนโรเน
Bernardo Silva.
โรบอกอ่ะกูให้มึงให้มาโอ้โหคุมมัน
Well, no stopping it.
หยุดช็อตนี้ของดาวินนะไม่งั้นเข้าฮอตได้แล้ว
The final whistle then, the referee saying that will be all.
เค แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจูเวนตุสก็สามารถ
Only one team could make it through,
ชนะ สปอร์ติ้ง ลิสบอนนะครับผมไปได้
and in the event, that team,
สามประตูศูนย์นะสองนัดรวมกันชนะไปเจ็ดต่อ
Juventus.
ศูนย์นะ
Well, it was never really in doubt, was it?
คือประตูห่างนะแต่ ว่ารูปเกมคือแย่
Over the two legs, they were by far the better team.
มากๆนะครับผม
They'll take some stopping, that's for sure.
แต่อาจจะเป็นแผนของอาเลกรีก็ได้หลายหลายคนเม้นบอกอยู่แล้วว่าจูเวนตุสในชีวิตจริงก็เล่นแบบนี้นะฮะไม่แปลกใจว่าทำไมพี่สเตฟานถึงได้ปวดหัวกับฟอร์จูเวนตุสนะ เอาละครับ เสร็จจากศึกของศึกยู
We simply have to focus on this man.
โรปาลีกเราจะกลับ มาที่ศึกกัลโชเซเรียอาแล้วนัดนี้นัดสำคัญนะครับผมในรังจูเวนตุสสเตเดียมนะเราชนะนัดนี้มีโอกาสที่เราจะเป็นแชมป์ของสกูเดโตไปเลยครับ
On the back of a hat-trick, will he continue to excel? Sure, fans always feel that way, but an exciting match in prospect nonetheless.
เจอ กับซาซูโอโล นะทางด้านจูเว่จะบุกจากทางด้าน ของ
I'm Derek Ray, and with me here on the commentary box is Stuart Robson.
ซ้ายไปขวาครับโอ้โห rainbow flick มาก่อนแล้ว เนโร
I'm greatly looking forward to bringing you live coverage of this match being played in Serie A.
เรื่องการ โชว์ขอให้บอก คริสเตียนี่อู้วัน นี้อเลกรีแม่งปล่อยเด็กเล่นด้วยโอ้ โหโดนแย่งยัง
It is Juventus, and they face Sassuolo.
ได้อยู่ครับ ให้มาก่อนเบลลิงแฮมไปถึงดาวินนูเยสแล้วเรียบร้อยครับผม
Threatening. And a goal!
หนึ่งประตูต่อศูนย์เอาด
Just what the fans wanted to see.
ี
The ideal way to begin.
นี่ไง เหตุผลในการซื้อดาวินมาไม่ใช่แค่มายืนกับทางด้านของเรนจังซะหน่อยแต่ว่าดาวินนี่แหละคืออนาคตของทีม
Well, here's the goal again, and it's a really nice ball to put him through.
แต่มึงปล่อย ดูซานไปนะ <laughs> ดูซาน โหดกว่าเยอะไอ้
Position to set up the chance is outstanding, while the movement in the box is equal to it.
เปรตเอ้ ย อเล กรีครับ งั้นต่อไปมึงก็ใช้ดาวินไปเนี่ยแหละเปรต
Such good timing. What a goal. Determined defending.
มาอีกแล้วครับทางด้านของเนโรเนโรจิ้มออกมาที่ดาวินดาวินคืนกลับหลังบานาโดเบลลิงแฮม
Silva. Well, confirmation as we look at the table that newly crowned champions.
เรน จังออกขวาที่เปรสตานี่ เพรสตานี่เข้าช่อง ทะลุมา
I say that, but today is the day when they'll receive that much coveted piece of silverware.
ที่ เนโร เนโรให้กลับมาเพรส ตานี่เพรสตานี่ให้มาที่ดาวินยิงนอกกรอบสุดยอดครับผมโอ้โหตุรติ มองไม่เห็นหรือโดนเพื่อนบังครับแต่ว่าลูกนี้ดาวินยิงเข้าไปแล้วครับเอาละครับมีโอกาสลุ้นแฮตทริกแล้วนะสำหรับทางด้านของดาวินนูเยสฮะ โอ้โหยิงอย่างสวยฮะลูกนี้ นอกกรอบด้วยนะฮะ
Well, here you can see what a good goal this is.
นี่ดูตีน
He hits it so cleanly and the keeper has no chance.
ซ้าย โอ้ แล้ววันนี้สองลูกไอ้ซ้าย คู่เลยครับสวยมากครับดาวิน
That's a great strike.
เต็มตีน อู้ถ้าจบแบบนี้จูเวนตุสก็จะคว้าแชมป์ที่บ้านวันนี้ชูถ้วยวันนี้เลยนะฮะเนี่ย
Seko Fofana. Lamela.
เอริกลาเมล่าคืนกลับหลังมา ที่เจเจ
Allowing that final pass, you just feel.
เน่ ให้มาที่โฟฟาน่า ราซิชยิงติดบล็อกโฟฟาน่าซ้ำก็
Great defending here.
ติดเซฟทางด้านของ
And what a magical save it was!
วอสเน็กเชสนี่อยู่ครับผมเซฟได้สวย มาอีกแล้วฮะทางด้านของซาซูโล เปิดมา
And there's the feed into the box.
ลูกนี้อุ้ย แต่ บอลยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับผมเจเน่
Clearance needed to be better.
เจเน่เอ้าให้ติดโลกาเตลลี่ไปแล้ว
Defensive Brazilians to shut them down.
ไขว้มาที่นูเยส
Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
ดาวิน คืนกลับมาที่เนโรโอ้โหจังหวะหลอกสวยไปแล้วครับความไวเป็นเรื่องของปีศาจไม่ส่งแล้วว่ายิงและเรียบร้อยครับผมมาประตูแรกของยูดิวาเรนหรือเนโรในแมตช์นี้นะครับผมมาแล้วฮะ สามศูนย์ โอ้โห คือต้องบอกว่าจากนัดที่แล้วที่เจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนอ่ะเราเห็นเลย ว่า
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition.
ถ้าเราเจอ ทีมที่เขามาเล่นตรงกลางบีบดีๆ เนี่ยจูเวนตุสแม่งแทบจะเล่นอะไร
They're so quick to get out from the back, and once he gets onto it, there's only going to be one outcome.
ไม่ออกเลยฮะ แต่นัด นี้ซาโซโลเนี่ยค่อนข้างที่ จะมีเกมตรงกลางที่ค่อนข้างจะอ่อนยวบนะฮะ
It's a lovely goal.
ก็เลยทำให้จูเว่เนี่ยสามารถที่จะต่อบอลกันแล้วก็เรนจังเล่นได้ง่ายขึ้นนะ
At half-time, and they're making home advantage count, I think it's fair to say.
อู้โดนดักบอล ไม่ได้ฮะโฟฟาน่า
Stuart, your thoughts?
โฟฟาน่าคือหลัง กลับมาที่เชียเน่
Well, what a first half performance this has been so far.
ให้มาอ่า
They look like scoring every time they go forward.
เนี่ยแหละโลกาเต ลี่ ดาวินให้ กลับมาเรนจังโอ้
The positional rotation, the ability of players to run with the ball.
โหกระชาก มาลูกนี้สุด ยอดครับบอลโดสวย มาก
Hang on a minute, Stuart.
หลุดมาซัดซ้ายโอ้ my god โอ้โหบ้า
Opportunity
จริงเชียว
unable to find the target. Well, he certainly went for power, but the accuracy just wasn't there.
ปกติมัน ยิงไม่ออกนะ ความแม่น เก้าสิบเก้า
He should have scored that.
เต็มเนี่ยบ้าจริงเชียวผมกดผิดเหรอวะเนี่ยไอ้เปรตเอ้ย อู้แล้วลูกนี้ดูดมาสวยครับบอลมาที่ราซิสคืนกลับมาเปียมอนติเปีย
Pinamonti.
มอนติอืมยิงติดบล็อก
Can he find the net? Oh, body in the way, crucially.
เกม สวนกลับโลกาเตลลี่ให้กลับมาเอ้าได้ด้วยทางด้านของเนโร โดนดึงผู้สินให้เล่นต่อครับลูกได้เปรียบไปแล้วความไวสุดยอดหลุดมาแบบนี้บิดเข้าซ้ายปั่นง่ายๆเรียบร้อยครับผมสี่ประตูต่อศูนย์เอาละเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันแล้วว่าใครจะทำแฮตทริกได้ก่อนกันนะครับผมระหว่าง
A foul, but no whistle. Instead, advantage Juventus.
<laughs> ไอ้สองคู่จิ้นนะฮะทางด้านของเนโรหรือจะเป็นดาวินนูเยสนะ ฮะ
Well, just look at this again.
โอ้โห
The speed of counter-attack is so impressive, and when he gets onto it, he decides to go for power.
ไวมากครับ ดูฮะความไว และดูการเอี้ยวตัว จิ้มหนีสบายๆฮะ
It's a really emphatic finish that gives the keeper no chance.
ปั่นหนี ง่ายๆลูกจริงๆมันควรจะเป็นแฮตทริกแล้วนะลูกนั้นเราไม่น่ายิงออกเลยโอ้โหดูฮะ ยิงหนีตุรติเข้าไป สบายๆครับ สี่ศูนย์ โอเคแล้วผู้สิงห์ก็เป่า
And the whistle is sounded.
จบเกมแข่งในครึ่งแรกที่จูเวนตุสสเต
That will be all for the first forty-five here at the Allianz Stadium.
เดียมนะฮะเหลืออีก สี่สิบห้า นาทีหลังนะตอนนี้ผมว่าเขาเตรียมนำถ้วยมาที่จูเวนตุสสเตเดียมที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับเพราะว่าแต้มมันขาดมากแล้วถ้าเราชนะนัดนี้ได้ก็จบเลยครับผมเกมทันทีเป็นแชมป์สกูเดโตให้พี่สเตฟานภูมิใจ
Live action coming your way right here on E A T V.
อันโตนิโอซิวา เปีย
And Stuart and I looking forward to being with you for this match.
ให้มาที่เบลลิงแฮม คือจริงๆอ่ะ ตรงกลางมันแข็งมากนะแต่ด้วยแผนแม่งอ่ะ
Well, that should be a really good game between two entertaining teams in a great stadium.
ผมแทบจะไม่ ค่อยเห็นจูชเท่าไหร่เลยฮะ เอาละลูกนี้มาที่ทางด้านของเนโรเนโรเข้าซ้ายยิงไกลโอ้โหติดทางด้านของตุรติอยู่ครับ super save ไปได้อย่างสวยงามนะจะมีการเปลี่ยนตัวด้วย กาลิมุนโดนะฮะจะลงมาแทนทางด้านของเอริกลาเมล่านะเล่นไม่ออกนะครับลาเมล่าในวันนี้เสียดายฝีมืออยู่เหมือนกัน ลูกทุ่มแบร์นาโดซิวาเรนจัง เบลลิงแฮม อู้สวยครับพริสมันนี่เบลลิงแฮม ดาวิน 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 อืม คืนมาจังหวะนี้ไม่ได้เปรียบแล้ววะ ไม่ได้เปรียบวันนี้ฝากที่พริสตันนี่ก่อนนะโลกาเตลลี่ จูชเบลลิงแฮม ดาวินนูเยอู้ตอกส้นสวยครับ เบลลิงแฮม เบลลิงแฮม ช่อง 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 ได้ด้วย เอาละพลิก พลิกได้แบบนี้ก็ไม่เหลือครับผม เป็นแฮตทริกของทางด้านเนโรหรือยูดิวะเรนครับ ห้าประตูศูนย์ในนาทีที่เจ็ดสิบหกนะฮะ โอ้โห นี่ ส่งเสียงหน่อยครับ ใครเป็นคนแบกพวกมึงมา อู้เดียวแหละ ผีเปรตเอ้ย ผู้เล่นดีๆเต็มไปหมดเลย แต่ว่าแผนการเล่นแม่งโคตรไม่ work เลยฮะสำหรับจูเวนตุสนะ โคตรไม่ work เลยอเลกรีอ่ะ เหมือนเล่นแบบว่ากลัวเกินไปอ่ะ จะบอกว่าเล่นแบบมูรินโญ่ก็ไม่ใช่นะ เพราะว่ามูรินโญ่เวลาการเล่นเชลซีไม่ได้เล่นอุดแบบเนี้ย เคและผู้ตัดสินก็เป่าจบการแข่งขันไปที่เรียบร้อย ชูถ้วยปะวะ ชูใช่ไหมอ้าวโอเค นี่ไง แฟนๆเฮกันแล้วครับ โอ้โหรอบกี่ปีนะ ก็ไม่ได้นานบ้าที่ไม่ได้สกูเดโต้อะแต่ว่าแค่หลังๆมันไม่ได้เท่านั้นเองนะ แต่ว่าตอนนี้นี่ไง พี่สเตฟานดูอยู่หรือเปล่าครับพี่ ผมพามาให้แล้วนะครับ นี่ไง ยูดิวะเรนครับผม หลายๆคนนะฮะที่คาดหวังกันไว้ว่าอยากจะพาจูเวนตุสกลับมาถึงจุดสูงสุดอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราเป็น double แชมป์แล้วนะครับผม แชมป์ซุปเปอร์โคปากับทางด้านของแชมป์เกาโชซีเรียอานะ อันนี้ก็สุดยอดแล้วครับผม กลับมาเป็นแชมป์เกาโชได้อีกครั้งหนึ่งนำสกูเดโต้กลับมาสู่เมืองตูรินที่สนามจูเวนตุสสเตเดียมได้อีกครั้งนะฮะ ตอนนี้เป้าหมายก็ยังไม่จบแค่นั้นนะผมยังมีฟุตบอลยูโรปาลีกอยู่นะ ซึ่งต้องบอกว่ายูโรปาลีกเนี่ยผมรู้สึกว่าเกมมัน bug นะฮะ ด้วยอันดับ หกอ่ะ เราควรจะต้องไปเล่นยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกแต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทำไมเราถึงได้ไปยูโรปาลีกนะ แต่นั่นก็แหละครับ เป้าหมายของเรนจังก็คือต้องได้แชมป์ยูโรปาลีกและยังเหลือโคปาอิตาเลียด้วยนะ อีก สองถ้วยครับ เออ แล้วบานาโดยังไงวะเนี่ย <laughs> ย้ายมาแล้วไม่กัปตันทีมเลยคืออะไรวะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ อย่าไปสนใจอะสนสนใจก็คือนี่ถ้วยตรงหน้านี่ต่างหากแล้ว แชมป์เกาโชซิราประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เอ้ย สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือทางด้านของจูเวนตุสนะครับผม ฮูเร่วู้ฮู้
Well, for some of these
ไปที่ไหนก็ได้แชมป์ลีกนะฮะ ตอนอยู่เริ่มอาชีพกับลิเวอร์พูลก็เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ไปสเปนกับเรอัลมาดริดก็เป็นแชมป์ลาลิกาสเปน ย้ายมาอยู่กับทางด้านของจูเวนตุสก็พาจูเวนตุสเป็นแชมป์ เกาโชซีเรียอาได้สำเร็จนะเนี่ยแหละสุดยอดเลย คนจะเป็นตำนานอ่ะ มันต้องเป็นแบบนี้ อยู่ที่ไหนก็ได้แชมป์เว้ย โอ้แต่ว่าเหนื่อยมากอะตั้งแต่เล่นมา จูเวนตุสเหนื่อยสุด ผมเคยบ่นว่าตอนอยู่เรอัลมาดริดเหนื่อยแล้วใช่ไหมจูเวนตุสแม่งเหนื่อยกว่าครับ เหนื่อยมากทีมแบบว่า ด้วยระบบการเล่นที่แบบว่า แม่งเอ้ยคือถ้าผมไม่แบกนะแม่งไม่ได้จะได้จริงๆอะ <laughs> รอเสียประตูอย่างเดียวผีเปรต เอาแล้วครับผมหลังจากการฉลองแชมป์เกาโชซิริอาไปที่เรียบร้อย งานของเด็กๆแห่งฟรีมาลายจูเวนตุสยังไม่จบนะครับผม ตอนนี้เรามาอยู่กันในรอบรองชนะเลิศของศึกฟุตบอลโคปาอิตาเลียนะครับผมแล้วนะ โดยคู่แรกเนี่ยจะเป็นนาโปลีเจอกับลาซิโอครับ และลาซิโอเนี่ยแพ้กันนาโปลีมาก่อนนัดแรกสองต่อหนึ่งนะ ต้องบอกก่อนว่ารอบรองชนะเลิศของถ้วยนี้เหมือนกับของโคปาเดเอสปานานะครับผมมีเหย้ามีเยือนนะ อินเตอร์วันนี้จะได้เจอกับทางด้านของจูเวนตุสครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่านัดแรกที่จะเล่นกันที่บ้านของอินเตอร์เนี่ยเราจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ เอาละเกมนัดสุดท้ายสำหรับในวันนี้นะครับผมจะเป็นฟุตบอลโคปาอิตาเลียรอบรองชนะเลิศนะครับผมนัดแรกนะ เจอกับไอ้งูใหญ่อินเตอร์มิลานครับบอกเลยนัดนี้มันแน่ฮะ ปัญหาอย่างเดียวก็คือนักเตะจูเวนตุสแม่งฉลองกันเยอะด้วยไง เมื่อคืนน่ะเดี๋ยวต้องมาดูว่าแต่ละคนยังจะมีสติกันอยู่บ้างหรือเปล่านะฮะเชียเฮ้ย มันชินี่คือหลังกลับมาที่บิเซก บิเซกให้มาที่เอนดมเบเล่อู้ตัวนี้ย้ายมาอยู่อินเตอร์เหรอฮะสเตฟานดูฟรี เฮ้ยดันเซลดูฟรีดิเซนซี่เซนซี่อ้าวให้บอลติดครับผมโลกาเตลลี่แย่งมาได้แล้วออกขวามาจูชเบลลิงแฮม คืนกลับมาที่ที่เวอาร์ดาวินขวาสุดได้ไปเลยครับจูดไปพี่จูดไปครับผมจูชเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมคืนกลับมาเนโรเนโรให้มาแบร์นาโดซิวาโอ้โหลูกแบบนี้ซิวาทำได้บ่อยมากนะฮะ ซิวากับเนโรเนี่ยเล่นคู่กันแบบนี้โคตรเก่ง เอาละครับเอ้ยแปลว่าสั่งเมาแล้วเหมือนกันนะจูเวนตุสครับผมได้ประตูขึ้นนำอินเตอร์มิลานไปก่อนแล้วหนึ่งประตูศูนย์แล้ววันนี้เราเล่นที่จูเซเป้เมสซี่ด้วยนะฮะ มันมันอ่านเมสซี่หรือเมสซ่าวะ <laughs> มันคือซานซีโร่แหละแต่ว่ามันจะเรียกไปอีกสนามหนึ่งตอนอินเตอร์เล่นอ่ะ โอ้โห สวยมากฮะ มาแล้วเอนโดเบเล่ ลาตาโรมาติเนส เซนซี่ตอกส้นมาอีซักกิ้งนั่นไงเริ่มมาอีกแล้วเริ่มมาอีกแล้ว โดนบทอีกแล้วโอเคอโดซิวาให้สวยครับ มันมาที่ทางด้านของเนโร ไปกับบอลดีอยู่แล้วครับผมด้านหน้าจริงๆจะให้ได้นะแต่ว่าจูชเมื่อกี้ตำแหน่งมันไม่ได้เปรียบอะเอากูไปเองแล้วกันกูไปเองล็อกโอเคแล้วโอ้ยไม่น่าล็อกจังหวะเมื่อกี้เลย น่าจะดึงไว้ทีนึงไอ้เปรต เดนเซลดูฟรีช้าช้าโดนนะครับผม แฟร์ดูเซนดาวินขยันหน่อยโอ้ยขอโทษทีว่ะ โอ้ยผู้สินปล่อยเล่นต่อนะฮะลาตาโรมาติเนส วานดูเซน บาเจติกเอ้าแย่งได้แล้วครับผมโดยทางด้านของเนโร แบร์นาโดซิวา จูชเบลลิงแฮม เล่นบอลมาเอ้าลงโลกดาวินสุดยอดครับผมอะ อะไรวะมันมีการแจกใบเหลืองแบบไวขนาดนี้ด้วยเหรอ โอดาวินนูเอสยิงได้ปุ๊บโดนใบเหลืองเลยครับ <laughs> มันเป็นจังหวะต่อเนื่องนะฮะจากที่เขาไปเสียบมาแปลว่าลูกนั้นเสียบอันตรายอยู่ไงเนี่ยแต่ไม่ต้องสนแล้วครับผมตอนนี้จูเว่นะฮะที่เพิ่งฉลองแชมป์กันแบบสุดเหวี่ยงได้ประตูขึ้นนำอินเตอร์เป็น สองศูนย์ ไปแล้วนะฮะ โอ้โหลูกนี้ต้องบอกเรนจังจมูกไวมาก เปิดเอ้ย corner โดนโขดโดยอิซักเกือบโดนนะอือหือโหดจัด โลกาเตลลี่ คือในทีมอะผมชอบที่สุดคือโลกาเตลลี่นะฮะที่ที่ชอบที่สุดเลยของจูเวนตุสตอนเนี้ย ดาวิน ดาวินให้กลับมาที่เนโร เนโรแน่นมากอะเข้ายังไงวะเนี่ยโอเคเข้าซ้ายปั่นแล้วโอเค โอ้โห เข้ากรอบในไม่ได้ยิงนอกแม่งเลยละกันครับนี่มาเดินบิดนิดนึงนะจ๊ะแล้วก็มาไงส่งจุ๊บให้แฟนๆโอ้โห รอยสักแม่งเต็มตัวเลยครับ นี่ดูฮะจังหวะนี้ fake shot ก่อนนะ fake shot เสร็จดึงบอลกลับมามีช่องเปิดแล้วยิงหนีทางด้านของบิเซกเข้าไปฮะเต็มเต็ม หมดสิทธิ์รับนะฮะทางด้านของยานซัมเมอร์ของอินเตอร์มิลาน อู้สามศูนย์ไปแล้วนะนึกว่ามันจะไม่สั่งเมากันซะอีก เอ้ยระวังระวังลาตาโร่ให้มาโอยาซาบาล เซนซี่ยิงติดบล็อกอยู่ครับผม และเอ้ยเวอาไปเอากลับมาทำไมวะเนี่ย คือกลับมาอีซักอีซักยังไงครับโดนเลยโอ้โห ไปเอากลับมาทำไม ปะโต โดนเลยครับ คือมึงปล่อยออกหลังไปก็จบเรื่องแล้วแกจะไปเตะบอลกลับมาครับทางด้าน ของ
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through.
ติโมธีเวอา ร์เนี่ย ห่วงบอลไม่เข้า เรื่องอ่ะแล้วดูดิ
Good vision to set up the chance, and the finish is clinical.
เอากลับมาแต่ละคนแม่งไม่ตั้งใจ เล่นกันสักคนโดนเต็ม
He just makes it.
Well, the action continues,
ๆมา
and no shortage of goals.
หมดครึ่งแรกก่อนได้ไหมเฮีย
three one as things stand.
เออเล่น ท้ายหมดครึ่งแรกไปก่อนเออนั่นแหละ
Well, that's going to be all for the first half here at the San Siro.
ผู้ตัดสินกระเป๋า จบครึ่งแรกนะผมที่จูเซเป้มอสซ่านะครับผมทางด้านของอินเตอร์เจ้าบ้านเนี่ยตามหลังจูเวนตุสอยู่สามประตูต่อหนึ่ง <laughs> เนี่ยทางด้านของเรนบอกไหวหรือเปล่าเนี่ยฮะพวกพี่เนี่ยผมบอกแล้วว่าอย่าดื่มไงเฮ้ยแกอย่าพูดมากนะ
Position of menace.
สั่งเมากันหรือยังวะเนี่ยเพราะครึ่งหลังอะบอกเลยว่าอินซากิแกเอาแบบ เอาแบบเป็นตายแน่นอนนะ เพราะว่าเขาได้ประตูมาอีกลูกนึงเนี่ยนัดโอ้โหเชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้วเอนโดเบเล่ยิงติดบล็อกได้ยิงซ้ายไปทีก็จะโดนบล็อกอีกทีฮะ กติให้มาเคียซ่า เคียซ่ายกบอลทิ้งไปก่อนโขกไว้ ไบดาโดไบดาโดอ้าวได้แล้วจ้ามา
You can see it live with us here on E A T V.
เรียกบอล อย่าเพิ่งดิมึงอย่าเพิ่งเรียกมึงไปวิ่งหา ช่องก่อนดาวิน
It's Inter facing Monza.
ไปแล้วครับผมมองหาช่อง ช่องดิช่องโอ้โหกูไม่เจอสักช่องเลยอ่ะมัน
The atmosphere is always good inside that stadium.
อินเตอร์อยู่ประมาณห้าตัว เป็นการเปลี่ยนตัวนะครับผมฟาเจลลี่
And the Juventus personnel change here.
อู้จะลงมาแทนเคียซ่าเหรอแปลว่าจะไม่ให้บุกริมเส้นแล้วเหรอฮะเพราะฟาเจลลี่เน้นรับไง
Now we're inside the final ten minutes in this one.
เอนโดเบเล่ มิเคลโอยาซาบาลลาตาโรเอนโดเบเล่ ลาตาโรครับโอยาซาบาลโอยาซาบาลต้องระวังมันยิงไกลดีไอตัวเนี้ยโอ้โหเกือบโดน น่ากลัวอยู่ จะมีการเปลี่ยนตัวอีกทีนะครับผมเป็นทางด้านของโทมัสเลอมาจะลงมาแทนทางด้านของทิมมี่เวอาร์ ดีเพราะผมไม่ชอบเวอาร์เลยเวอาร์มันเล่นลูกลน เซนซี่อุ้ยเกือบไปอะบอลอุ้ยยังไม่ไปไหนด้วยนะเอ้าลื่นกล้วยปะโถดาวิน ชิบหายเลยครับปะโถลื่นกล้วยโถ จังหวะเมื่อกี้มึงไม่ลื่นก็ได้บอลแล้วโดนเอนโดเบเล่แม่งเอาไปกินเลยครับ โอ้เดี๋ยวดูภาพช้านะฮะ ใครมันวางกล้วยวะเนี่ยโอ้ดาวินกูลื่นเลย
That's a brilliant goal from a top-class player.
โหแล้วดู กดตรงนี้ลอด ดากเบรแมเข้าไปอีกฮะ
Back underway, And a glut of goals here.
เฮ้ยอย่าโอ้โหเสียบจาน จาน เอาเอาเฮ้ยจังหวะตึงเครียดแบบนี้ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่ากรรมการเรียกมาแล้วครับมานี่นะเอนโดเบเล่โอ้ จานขาหักได้เลยนะทำไมได้แค่ใบ
And he does produce the yellow card.
เหลืองวะเนี่ย
Yeah, it certainly deserved a yellow. It's a poor challenge, you have to say.
โอ้โห ดูครับ เข้าไม่มีผีมี กลุย
Just one additional minute.
และผู้ตัดสินก็ เป่าจบการแข่งขันไปที่เรียบร้อยครับผมเกม
Well, another big European night in the history books.
เลกแรกของ รอบรองชนะเลิศศึก
Another one to look forward to, the second leg of this tie,
ฟุตบอลคูเปอร์โคปานะ สุดมันครับผมจูเวนตุสนะ
and Juventus, the team with the advantage going into that second leg.
เอาชนะอินเตอร์ไป ได้แบบหวุดหวิด นะ สามประตูต่อสองนะครึ่งแรก นี่จูเว่อัดก่อนเลย
Yeah, that was a tight game, and I think they just about deserved their lead, but it's a slender one, and they'll certainly need to defend well in the second leg if they're to reach the final.
ครับผม แล้วก่อนจะเป็นครึ่งหลังนี่อินเตอร์เนี่ยเล่นได้ดีกว่านะแต่ว่าสุดท้ายยัง ยิงไล่กลับ มาไม่ทันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในนัดหน้าที่เรามาเจอกันในจูเวนตุสสเตเดียมนะฮะแต่บอกเลยว่าเดือดแน่ๆนะจ่าจะได้เปรียบแม่งเอ้ยกูบอกแล้วว่าอยากดื่มเหล้าเยอะ โอเคครับผมนั่นก็เป็นทั้งหมดสำหรับ part นี้นะฮะก็เดี๋ยวเราต้องกลับมาดูกันใน part หน้าครับว่ากลับไปเล่นกันที่จูเวนตุสสเตเดียมเนี่ยจูเวนตุสจะสามารถรักษาฟอร์มได้ดีไหมที่จะผ่านไปสู่รอบชิงนะครับผมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เรนจังด้วยครับไปก่อนแล้วจ้า